สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 25 นะครับ 25 กันยายนนะครับ มา บ้านหวย Channel วันนี้คลิปนี้จะนำเสนอชุดโต๊ดแนวใหม่นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจนะครับงวดที่แล้ว 73 ชุด อุตส่าห์คุยซะดิบดีนะครับ ว่ามันต้องถูกถ้าออกไม่เบิ้ลนะฮะต้องถูกนะครับ ปรากฏว่า <laughs> หน้าแตก หมอไม่รับเย็บนะครับ หลุดไป1สูตรนะครับมันมี038มาก็เลย083ก็เลยโต๊ดหลุดไปนะครับ แต่ถ้าว่าผมก็ยังมั่นใจอยู่ไม่ยอมแพ้นะงวดนี้ได้74ชุดนะครับ ในคลิปที่ ในคลิปบางคลิปนะรู้สึกจะคลิปที่4ผมพูดถึงเรื่อง ระบบคู่คี่นะฮะคู่คี่110หน่วยนะครับ คู่คี่110หน่วย เนี่ยในงวด135เนี่ยมันไม่เคยผิดเลยนะฮะมันมี2ชุดนะผมได้ดูนะชุด1ชุด2ใช่ไหม มันไม่เคยผิดเลยนะครับ งวดวันที่1ตุลาคมเนี่ยงวดคืองวด135เนี่ยมันได้ระบบเลขคู่ทั้ง2ตัวนะ ซึ่งหมายความว่าผมบอกว่าระบบคู่คี่เนี่ยคู่คี่110หน่วยเนี่ยคู่คี่3หลักเนี่ยมันจะต้องมีเลขคู่ปนค่อนข้างแน่นอนนะครับจากสูตรนะครับวิเคราะห์จากสูตร ค่อนข้างแน่นอน ส่วนมันจะออกคู่ทั้ง3ตัวหรือไม่นั้นเราไม่ทราบนะครับ แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นคู่ทั้ง3ตัวแต่มันต้องมีเลขคู่ แต่มันจะไม่เป็นเลขคี่ทั้ง3ตัวค่อนข้างแน่นะฮะจะไม่เป็นเลขคี่ทั้ง3ตัวค่อนข้างแน่นะครับ ตอนนี้ ในชุด ที่ผมทำให้ดูเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์มีอยู่คนหนึ่งฮะเข้ามาบอกว่าไม่เห็นบอกอะไรเลย ไม่เห็นบอกอะไรเลยผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้บอกอะไรนะฮะแล้วก็กดหัวแม่มือคว่ำลงแปลว่า ไม่ชอบนะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับไม่บอกอะไรเลยทีนี้ คนที่เขารู้จักนำไปใช้เขาก็นำไปใช้นะ เหมือนไก่เห็นพลอยนะฮะพลอยนั้นมีค่านะครับแต่ไก่บอกว่า <laughs> สู้ข้าวเปลือกเมล็ดเดียวก็ไม่ได้มีเพลงอยู่หนึ่งเพลงนะครับ ของมีค่าแต่ไม่รู้จักใช้นะ สู้ข้าวเปลือกเมล็ดเดียวก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เปรียบเทียบไปฟังบางคนก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้แล้วก็บอกว่าไม่เห็นบอกอะไรเลยผมก็ไม่ทราบจะให้บอกอะไรนะฮะ ก็ แล้วแต่ละคนที่จะนำไปใช้นะครับ อันนี้ผมมาพูดชุดโต๊ดเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเล่นโต๊ดนะฮะเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจนะครับค่อนข้างมั่นใจแม้งวดที่แล้ว เป็นงวดแรก73ชุดจะผิดไปนะฮะ แต่ผมก็ว่ามันไม่น่าผิดซ้ำแต่หมายความว่าต้องไม่เบิ้ลนะ งวดนี้ได้74ชุด ได้74ชุด อยากจะให้ทุกคนหันมาเล่นโต๊ดนะถ้าท่านเล่นข้างนอกบาทละ100ได้ลด 25% ก็เหลือเยอะนะ สมมุติว่าถ้าเล่นไปตัวละ10บาทก็740นะครับ740 10บาทก็บาทละ100ก็ได้เท่าไหร่อ่ะได้1,000ใช่ไหมได้1,000ได้ลดเปอร์เซ็นต์อีกละฮะได้ลดเปอร์เซ็นต์อีก คราวนี้ชุดโต๊ดเนี่ยมันมากไปถามว่าตัดได้ไหม ถ้ามาดูระบบคู่คี่นะครับระบบคู่คี่ มันได้เลขคู่ทั้งสองชุดก็แปลว่ามันจะไม่ออกคี่คี่คี่นะครับเพราะนั้นเราสามารถตัด คี่คี่คี่ออกไปได้นะฮะ ตัดที่มีคี่คี่คี่ก็อย่างกรณี1 1 3 5 1 3 7เนี่ยนะครับ มันเลขคี่ทั้งหมดเนี่ย เราก็ตัดทิ้งไปได้นะฮะ คือ1 1 1ไหนมีไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดนะฮะ เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะ อีกประการหนึ่งผมจะให้ดูชุด แต้มนะครับแต้มงวดที่แล้วใช้2สูตรผิดไปนะฮะ ผมก็เลยเพิ่มสูตรขึ้นมานะฮะมาทำแต้ม110หน่วย ถ้าทุกสูตรชนกันนะฮะถ้าทุกสูตรชนกันมันจะอยู่ชุดหน้านะฮะมันจะมีขีดคั่นไว้ชุดหน้าก็คืออย่างเนี้ย3 5 6นะครับ แต้ม110หน่วยหมายความว่า เอาทั้ง3หลักมารวมกันนะ9บวก1ได้0บวก3ก็ได้3ก็คือแต้ม3นะฮะ ไอ้นี่ก็ตีแต้ม0นะครับ8บวก1 1ฮะแต้ม0งวดที่แล้วแต้ม1นะฮะ ซึ่งใน2สูตรมันผิด มันแต้มมันหลุด1กับ3เลยหลุดไปนะทำ3ตัวหลุดไป อันนี้ผมทำมาเพิ่มแล้วตรวจสอบดูทุกชุดนะฮะ ถ้าหากว่าชนกันทุกสูตรมันได้2 3 6 7 8อันนี้ถ้าเราจะใช้2 3 6 7 8เนี่ย มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะเราไม่รู้นะฮะ เราก็เอา0 1 4เข้าไปด้วยตัดเพียง5กับ9ตัด5กับ9ทิ้งไปนะฮะ ตัดแต้ม5กับแต้ม9ทิ้งไปค่อนข้างชัวร์นะฮะค่อนข้างแน่นอนนะฮะ อันนี้ ผมก็จะมาดูชุดนี้นะฮะชุดที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ข้อ1เราจะตัดระบบคี่คี่คี่นะฮะคี่คี่คี่ไม่เอานะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมตัดไว้ให้ดูแล้วนะครับ <coughs> ได้ล้อมกรอบด้วยสีแดงเนี่ยเลขคี่เลขคี่เลขคี่นะครับ2ตัวนะฮะ ก็ไล่ลงมาก็มีนี่อีกฮะ357 359นี่นะอีก2ชุดนะครับ แล้วก็379 579อีก2ชุดก็เป็น6ชุดนะครับ ตอนนี้แต้มเมื่อกี้นี่ฮะแต้มขาด5กับ9ใช่ไหมฮะ ขาด5กับ9เราก็มารวมดูนี่ฮะนี่แต้ม5สีแดงนี่เราไม่เอานะตัดทิ้ง แต้ม9นะครับตัดทิ้ง อันนี้แต้ม5นะครับ6บวกกับ9ได้15นะครับ7บวกกับ8ได้15แต้ม5ไม่เอา นี่ก็14 15ไม่เอาแต้ม5นะครับ อันนี้ก็แต้ม5นะครับ9บวก2ได้11บวก4ได้15อันนี้ก็8บวก2ได้10บวก5ได้15ไม่เอา6บวก7ได้13เป็น15ไม่เอานะฮะ8กับ9เป็น17 19แต้ม9ไม่เอา3บวก7ได้3บวก4ได้7บวก8ได้15แต้ม5ไม่เอา4 6 9แต้ม9ไม่เอานะฮะนี่แต้ม9ไม่เอา นี่ก็แต้ม9นะฮะ6บวก8ได้14บวก5 19เพราะฉะนั้นเราตัดคี่ได้ อีกได้4ชุด แต้มได้อีก13ชุดนะฮะ สรุปแล้วจาก74ชุดนี้ตัดไปได้19ชุดนะครับ ตัดไปได้19ชุด ทั้งหมด74ชุดหากด้วย19จะเหลือ55ชุดนะครับ55ชุด ก็เล่นโต๊ดได้นะครับผมอยากให้เล่นโต๊ดนะฮะผมค่อนข้างมั่นใจถ้าไม่เบิ้ลนะถ้าไม่เบิ้ล ค่อนข้างมั่นใจไม่น่าจะหลุดซ้ำ นะครับ ก็ให้โอกาสถูกไว้ 95% นะฮะ ผมก็จะไม่เล่น2ตัวละจะเล่นชุดโต๊ดนี่แหละครับ ทีนี้ถ้าจะทำชุดโต๊ดเป็นชุด ตรงท่านก็จะไปกลับ4 4 6ชุดนะฮะ6ชุด แต่ชุดโต๊ดกับชุดตรงเนี่ยสมมุติว่า <coughs> ตัวตรงมันจ่าย900โต๊ดเก่าจ่าย150มันก็คิดดูแล้วมันเท่ากันนะเท่ากันไม่ต้องไปทำเป็นชุดตรงให้มันมากชุดไปเรื่อง สมมุติว่าเราจะกลับ013ให้เป็นตรงเราก็ต้องเปลี่ยน013 031 103 130 301 310เนี่ยเยอะไปเปล่าๆนะครับ โอเคนะครับผมอยากให้ท่านสมาชิกเล่นชุดโต๊ดนะครับ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาถามได้นะสอบถามได้ ครับด้วยความปรารถนาดีครับจากบ้านหวย Channel ขอให้ทุกคนรวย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 รวมทั้งผมด้วยนะครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ที่ คอมเมนต์มาให้รู้ว่าท่านดูอยู่โอเคนะครับสวัสดีนะครับ